สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Chevrolet Optra 1.6 LT ปี 2005 สภาพสวยใสไม่เคยติดแก๊ส สวยเดิมๆทั้งคันครับ ภายนอกภายในน่าใช้สุดๆ กับราคาเงินสดไม่มีอีกแล้วถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับเพื่อนๆ 69,000 บาทเพื่อนๆ ได้สีบรอนซ์สวยๆหล่อๆเลยนะครับ ตอนเป็นป้ายแดงและราคาล้านนะฮะล้านเศษๆเลยนะครับ วันนี้ Optra นะครับรถที่เป็นตัวขับดี ตัวขายดีที่สุดในเชฟโรเลตนะครับยอดรถเนี่ยเป็นหมื่นๆคันนะครับในประเทศไทยวันนี้มาแล้วครับกับสภาพดีๆ นางฟ้าสวยๆ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ใครพร้อมใครอยากซื้อคันนี้ราคาเน้นๆ ไม่ลดแล้วนะครับ 69,000 บาทรีบมาจบรีบมาตัดสดเลย ไม่บวก VAT ไม่มีค่าโอน บัตรประชาชนใบเดียวพร้อมรับ พร้อมจัดส่งให้กับทุกท่านแล้วนะครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้มาลองเช็คอิน มาลองทดลองขับ มาดูเอาที่ชอบแล้วจ่ายเงินเอากลับบ้านเลยนะคันนี้สวยๆเอกสารครบแน่นอน1,000,000%เป็นศูนย์รถยนต์นะครับ ไม่ใช่เต็นท์ขนาดเล็กนะ เป็นศูนย์รถยนต์ขนาดใหญ่ที่ดูแลรถคัดรถมาให้แล้วเป็นรถราคาถูกที่สุดในเว็บ ราคาส่งด้วยละกันนะฮะ เอาแบบนี้เลย 69,000 บาทไม่มีอีกแล้ว ต่างจังหวัดกลัวไม่ทันโอนจองและขับรถมารับรถนั่งรถอะไรมาก็ได้นะครับ แล้วขับคันนี้กลับบ้านไปเลย ไม่มีอีกแล้วรถเข้ามาสภาพแบบนี้ สีด้วยสีสวยยอดนิยมเลยนะครับ คันนี้ผมบอกว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ อะไรยังมากมายครับไม่ต้องห่วงครับ คันนี้สภาพนางฟ้าสุดๆ ใครสนใจขอคนพร้อมนะ รีบโทรมาเลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีเซลล์ออนไลน์เยอะมากเพื่อนๆ บางครั้งเนี่ยเราดูคลิปเนี่ยผ่านไป 4-5 วันเนี่ยรถอาจจะติดจองได้ ดังนั้นเดี๋ยวเช็คกับเราก่อน ถ้าเช็คแล้วผมแนะนำครับอยู่ไกลมาไม่ทันโอนจองเลยนะครับ 3,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วนัดหมายวันมารับรถเลย หรือถ้าไม่แน่ใจเอาที่ใจที่ชอบ เอาที่ใจที่ใช่ทดลองขับ ก็นัดหมายมาดูเลยนะครับ ไม่มีปัญหาครับที่นี่รับรถแน่นอนตรงปกครับ มาเลยนะครับผมอย่ารอช้าออปต้าคันนี้ 69,000 บาทเอง ตัดสินใจเลยครับ สุดประหยัดสุดคุ้ม ได้รถเก๋งขับไปใช้งานกันยาวๆครับ 0885845375 ขอคุณพร้อมนะด่วนๆอย่าตัดสินใจนานไม่ทันแน่นอน